แกะกล่องเปิดรอกวันนี้นะครับตี๋น้อยเอา Shimano Metanium DC ปี 2024 มารีวิวแนะนำให้กับพี่ๆน้าๆได้รับชมกันนะครับ เป็นรอกปีใหม่ล่าสุดนะครับสำหรับตัวนี้นะครับห่างหายไปนานนะครับจาก Metanium ในปี 2015 นะครับ DC ในรุ่นนั้นนะครับแล้วก็มาอีกทีก็คือปี 2024 ที่เพิ่งคลอดออกมานั่นเองนะครับ วันนี้ก็เริ่มทยอยวางขายกันแล้วนะครับ ถือโอกาสเอามารีวิวให้กับน้าๆได้รับชมกัน โทนสีสันนะครับจะเป็นโทนดำเงาแบบนี้เลยนะครับ body นะครับในรหัส 70 ดูจะ compact กระชับนะครับ มากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับ Metanium DC ตัวนี้นะครับ เรามาดูสเปคกันนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้าง Metanium DC เนี่ยจะมีด้วยกันทั้งหมด 3 อัตราทดนะครับ จะเป็นรอบ 6.2 รอบ 7.1 แล้วก็รอบ 8.1 นะครับกำลังเบรกที่ 5 กิโลนะครับพี่ๆ น้ำหนักตัวรอกนะครับ ถ้าเป็นรอบ 6 กับรอบ 7 เนี่ยจะอยู่ที่ 175 กรัม แล้วก็ถ้าเป็นรอบ 8 เนี่ยจะอยู่ที่ 180 กรัมนะครับ ช่วงแขนหมุนนะครับ ถ้าเป็นรอบ 6 กับรอบ 7 จะอยู่ที่ 84มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นรอบ 8 เนี่ยจะอยู่ที่ 90มิลลิเมตร ลูกปืน 10บวก1 ball bearing นะครับ แล้วก็ลูกปืนเนี่ย เป็นเกรดกันน้ำเค็มนะครับ ที่เรารู้จักกันก็คือ SARB นะครับ ก็ใช้น้ำเค็มได้น้ำกร่อยได้นะครับ ออกแบบมารองรับอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้ spool MGL นะครับ เป็นแบบแกนยาวในขนาด 34มิลลิเมตรนะครับ ตัวนี้ แล้วก็ตัว ระบบ DC นะครับ ตัวนี้จะเป็น IDC5 ซึ่งได้รับการถ่ายทอดนะครับ เทคโนโลยีมานะครับ คล้ายๆกันกับตัว Antares DC MD ปี 2023 เลย การตีได้อย่างแม่นยำนะครับ การ ปรับเบรกนะครับ ได้อย่าง smooth มากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับ Metanium DC ตัวนี้ก็เรียกได้ว่าป้องกันนะครับ การฟู่ของสายได้เป็นอย่างดีนะครับในการ คำนวณนะครับ ประมวลผลระหว่างระบบ DC นะครับ ได้ดีเยี่ยมมากยิ่งขึ้น ก็เอามาอยู่กับ Metanium DC แล้วนะครับ เรียกได้ว่าคุ้มจริงๆนะครับสำหรับรอกตัวนี้ Made in Japan นะครับ ตัวนี้ Made in Japan นี่นะครับ การใส่สายเขาบอกว่าถ้าใส่สายน่าจะเป็นตัว ไนลอนนะครับ ใส่สายไนลอน 12 ปอนด์ได้ที่ 100 เมตร ถ้าบ้านเราใส่สาย PE ก็น่าจะเป็นพวกประมาณ PE 2 150 เมตร น่าจะพอดีนะครับ หรือว่าเป็นงานปลาช่อนทั่วไป PE 1.5 ก็ได้นะครับ หรือว่าถ้าเป็นงานชะโดใส่สาย PE 3 นะครับ ก็จะลดหลั่นลงมาก็อยู่ประมาณสัก 120 เมตร หรือว่า 110 เมตร อยู่ประมาณนี้น่าจะนะครับกำลังดีกำลังเบรก 5 โลนะครับ ตอบโจทย์มากๆนะครับ ตัวเทคโนโลยีที่ใส่เข้ามานะครับ นอกจากได้ รับนะครับการถ่ายทอดมาก็คือ IDC5 แล้วเนี่ยนะครับตัวเทคโนโลยีไม่ว่าจะเป็นตัว Hagane Body Hagane Gear นะครับ Micro Module X Chip นะครับ Core Solid Body Silent June นะครับเรียกได้ว่าใส่เข้ามาให้อย่างดีเยี่ยมทำให้การใช้งานรอก Metanium DC เนี่ยนะครับ เป็นรอกอเนกประสงค์ที่ใช้งานได้อย่างคล่องนะครับตีได้อย่างแม่นยำ หมุน smooth นะครับการปรับเรื่องของ IDC5 เรื่องของปรับเบรกนะครับป้องกันควบคุมการฟู่เนี่ยทำได้ดีเยี่ยมมากๆนะครับ ตัวนี้ การปรับปกติเนี่ยถ้าเป็น รอกรุ่นก่อนหน้านี้นะครับการปรับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสายหรือว่า นี่นะครับ ก็จะปรับด้านในนะครับก็ตอนนี้ Metanium DC เนี่ยก็ปรับด้านนอกนะครับไม่ว่าจะเป็นสายไนลอนฟลูโรคาร์บอนหรือว่าสาย PE ก็จะมี dial นะครับปรับนี่เลยด้านนอกตรงนี้เลยนะครับ เราก็ปรับมาที่ PE นะครับถ้าเป็นบ้านเราแล้วก็เรื่องของนี่ IDC5 ปรับด้านนอกนะครับได้เลยนะครับ dial เลื่อนมาง่ายๆเลยนะครับ ใช้มือเลื่อนมานิ้วเลื่อนมาเนี่ยนะครับง่ายมากกับการใช้งานนะครับ ของเหยื่อที่หลากหลายนะครับตัว MTL Spool เนี่ยนะครับมีความเบาแล้วเนี่ยทำให้ตีเหยื่อได้หลากหลายนะครับการประมวลผลของ DC นะครับทำให้ตีได้อย่างแม่นยำเรียกได้ว่าทำงานควบคู่กันได้อย่างดีเยี่ยมกันเลยทีเดียวนะครับ ลวดลายสวยงามนะครับเปิดฝาออกมา นี่นะครับ นี่ลักษณะของตัวระบบ DC จะอยู่ในนี้นะครับ ตัว spool นะครับนี่เป็นแบบแกนยาวแบบนี้นะครับ เป็นแบบแกนยาวแบบนี้ขนาด34มิลลิเมตรนะครับ ใช้งานง่ายนะครับตีแม่นยำนะครับ ก็ วันนี้นะครับแกะกล่องเปิดรอกก็เอา Metanium ปี 24 นะครับ Metanium DC เนี่ยเอามาให้ชมกันในงบหมื่นต้นๆนะครับสำหรับรอกตัวนี้ถือได้ว่าคุ้มค่าจริงๆกับงานบ้านเรานะครับสนใจก็ทักเข้ามาสอบถามสั่งซื้อกันได้นะครับทางร้านมีบริการจะส่งให้ ก็น่าจะเริ่มทยอยเข้ามาทั้งหมุนซ้ายแล้วก็หมุนขวา น่าจะเป็นรอบ 7.1 ก่อนนะครับที่เข้ามาในบ้านเรานะครับวันนี้ก็ประมาณนี้กับ Metanium DC ปี 2024 ครับ